จักรพรรดิถังจงจง มีพระชนมายุระหว่างปีคศ 656 ถึง 710 มีพระนามเดิมว่าหลี่เซียน และภายหลังเปลี่ยนเป็นหลี่เจ๋อ ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่ 4 และองค์ที่ 6 ของราชวงศ์ถังของจีน พระองค์ทรงครองราชย์สองช่วงเวลา คือช่วงแรกสั้นๆ ในปีคศ 684 และช่วงที่สองตั้งแต่ปีคศ 705 ถึง 710 ช่วงชีวิตและการครองราชย์ การครองราชย์ครั้งแรก คศ 684 จักรพรรดิถังจงจง ทรงขึ้นครองราชย์ครั้งแรกในปีคศ 684 หลังจากที่พระบิดาคือจักรพรรดิถังเกาจง สิ้นพระชนม์ อย่างไรก็ตาม การครองราชย์ของพระองค์เป็นไปอย่างจำกัด เนื่องจากอำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่ในพระหัตถ์ของพระมารดา คือจักรพรรดินีบูเช็กเทียน ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน จักรพรรดินีบูเช็กเทียน ทรงควบคุมราชสำนักอย่างเด็ดขาด และไม่พอพระทัยที่จักรพรรดิจงจง พยายามแต่งตั้งพระญาติของพระมเหสี คือเว่ยฮองเฮา ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญ พระองค์จึงทรงปลดจักรพรรดิจงจงออกจากราชสมบัติอย่างรวดเร็ว หลังจากครองราชย์ได้เพียง2 เดือนเศษ และเนรเทศพระองค์ไปอยู่ที่มณฑลหูเป่ย การกลับคืนสู่ราชบัลลังก์ คศ 705 ถึง 710 หลังจากการปลดออก จักรพรรดินีบูเช็กเทียน ทรงสถาปนาพระโอรสองค์เล็กคือหลี่ต้าน ต่อมาคือจักรพรรดิถังรุ่ยจง ขึ้นเป็นจักรพรรดิแทน ก่อนที่พระองค์จะทรงถอดถอนหลี่ต้าน และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดินีบูเช็กเทียนอย่างเป็นทางการในปีคศ 690 สิ้นสุดราชวงศ์ถังชั่วคราว และก่อตั้งราชวงศ์โจว ในปีคศ 705 ขณะที่จักรพรรดินีบูเช็กเทียน ทรงพระชราและประชวรหนัก ขุนนางนำโดยจางเจียนจื้อและชุยสวยเว่ยได้ร่วมกันก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจ และบังคับให้จักรพรรดินีบูเช็กเทียน สละราชสมบัติคืนให้แก่ราชวงศ์ถัง และได้อัญเชิญจักรพรรดิจงจง กลับมาครองราชย์เป็นครั้งที่สอง การครองราชย์ครั้งที่สองของจักรพรรดิจงจง แม้จะเริ่มต้นด้วยการฟื้นฟูราชวงศ์ถัง แต่ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และอิทธิพลของสตรีในราชสำนัก พระองค์อ่อนแอและไม่เด็ดขาด ทำให้เว่ยฮองเฮาพระมเหสีและคนรักของพระนาง อู้ซานสื่อ พระราชนัดดาของจักรพรรดินีนาถบูเช็กเทียน และองค์หญิงอันเหลอ พระธิดา ทรงเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งสองพระองค์ทรงขายตำแหน่งราชการ ซื้อขายอำนาจและสะสมความมั่งคั่งอย่างมหาศาล ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ขุนนางและประชาชน ในที่สุด จักรพรรดิถังจงจง ก็ทรงถูกลอบปลงพระชนโดยกล่าวกันว่า ถูกวางยาพิษในปีคศ 710 ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการกระทำของเว่ยฮองเฮาและองค์หญิงอันเหลอ เพื่อที่จะให้เว่ยฮองเฮาทรงขึ้นเป็นจักรพรรดินีเอง หลังจากจักรพรรดิจงจงสิ้นพระชน เว่ยฮองเฮาได้พยายามเข้าควบคุมอำนาจ แต่ไม่นานหลังจากนั้นอีก2 สัปดาห์ต่อมา ก็ถูกสังหารในการรัฐประหารที่นำโดยหลี่หลงจี ต่อมาคือจักรพรรดิถังเสวียนจง พระโอรสของจักรพรรดิถังรุ่ยจง และเจ้าหญิงไท่ผิง จักรพรรดิถังจงจง เป็นตัวอย่างของจักรพรรดิที่ขาดความสามารถในการปกครอง และไม่สามารถควบคุมอำนาจภายในราชสำนักได้ ส่งผลให้ราชสำนักเกิดความปั่นป่วนจากการเข้ามาแทรกแซงของพระมเหสีและพระธิดา เหตุการณ์ในรัชสมัยของพระองค์ สะท้อนถึงช่วงเวลาที่อ่อนแอในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ถัง ก่อนที่จะฟื้นฟูความรุ่งเรืองอีกครั้งในรัชสมัยของจักรพรรดิถังเสวียนจง